ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับ นี่คือชุดเต็มนะครับนี่ชุดเต็มผมลงไปเป็นคลิปที่2แล้วครับเนาะคลิปเต็มของเลขเด่นบนครับคลิปที่2เด่นก็มี0 1 2 3 5ครับเด่น2ตัวมา1ตัวเด่น2กับ5วิ่งหาตัวเดียวครับส่วนเลขจับคู่ก็มี2 0 2 1 2 3 2 6 2 9 0 5 2 5 6 5 4 5 8 5ชุดเด่นเนาะครับชุดเด่นก็มี0 2 0 5 2 1 5 1ครับส่วนชุดฟันธงมี0 5กับ51ครับ ครับวันนี้การสิมา สรุปเป็น โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะสรุปเลขบนโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งชุดสรุปเนาะครับเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสิน พารวยนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ สรุปบนโค้งสุดท้ายครับ เด่น เด่น2กับ5ครับ วิ่ง5ตัวเดียวครับ วิ่ง5ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะเลขจับคู่ก็มี02 05 21 51 20ครับ 5คู่ครับ เด่น5คู่ ฟันธง2คู่ครับ 05 20ครับ ฟันธง05กับ20เด่น3ตัวครับ สามตัวนะครับ สามตัวเดี๋ยวเบิ่งหลักร้อยก่อน สามตัว 105 405 105 405 705 ฟันธงคู่เดียวครับ 105 ครับ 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 แคปหน้าจอได้ครับ ครับ สำหรับเลขสรุปเด่นบนประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 2 กับ 5 ครับ เด่น 2 กับ 5 วิ่ง 5 ตัวเดียวครับ วิ่ง 5 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 05 02 21 51 20 ครับ เลขเด่น 3 ตัวก็มี 105 405 705 ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงเนาะครับเนาะชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงมี05 20เด่น3ตัวคู่เดียว105ครับ105ครับเรียกก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมครับสอบกระจัดคัดกระพานเนาะครับเนาะบ่แนะนำให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ โอเค ครับ สุดฟันธง ครับ